หมื่นรวงข้าวนะครับ รวงข้าวเป็นหมื่น เป็นหมื่นรวงนะครับ พันรวงนี้น่าจะ เกินแล้วครับ น่าจะระดับหมื่นรวงแล้ว เยอะมากครับ รวงข้าวนะครับดูนะครับ ดูชัดๆนะครับ รวงข้าวครับ ทำเป็นฉัตรนะครับ เป็นฉัตรรวงข้าวนะครับ ฉัตรรวงข้าว ฉัตรรวงข้าวนะครับ เรามาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ เป็นฉัตรรวงข้าวนะครับ เป็นฉัตรรวงข้าวนะครับ ต้องเรียกว่าหมื่นรวงข้าวแล้วนะครับ พันนี่ไม่อยู่นะครับเยอะมาก เป็นฉัตรนะครับ สวยงามครับ สวยงามมากครับ สวยงามมากครับ เป็นฉัตรห้าชั้นนะครับ เป็นฉัตรรวงข้าวห้าชั้นนะครับ สวยงาม ดูข้างบนครับ ข้างบนนะครับ ดูแล้วสวยงามครับ เห็นชัดเจนนะครับ สวยงามนะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามา รับดูรับชมฝากกดติดตามด้วยนะครับ